ติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่เมียนมาก่อนแล้วกันตามที่เรียนให้ทราบนั่นแหละว่ารัฐยะไข่เวลานี้เนี่ยมีตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องหลายคนบอกว่าอาจจะไม่สามารถควบคุมได้นะแล้วในเวลานี้นะคะจำเป็นที่จะต้องมีการเพิ่มมาตรการคุมเข้มสำหรับที่เมียนมาอย่างต่อเนื่องทีเดียวค่ะเห็นว่าทางจังหวัดเมียวดีเนี่ยจะต้องมีการให้ประชาชนของเขาแจ้งให้เจ้าหน้าที่ได้รับทราบถ้าหากว่ามีการเดินทางไปที่รัฐยะไข่และกลับมาที่เมียนมานะคะเพราะฉะนั้นท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจึงต้องสั่งกำชับเจ้าหน้าที่หน่วยงานด้านความมั่นคงตามแนวชายแดนเมียนมาว่าต้องเข้มงวดกันทุกมาตรการแล้วก็ต้องคุมเข้มทุกจุดทุกพื้นที่ด้วยเพราะฉะนั้นทางพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจึงได้เน้นย้ำไปที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนและกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดทั้ง 10 จังหวัดที่มีพรมแดนติดกับเมียนมาทั้งกาญจนบุรีชุมพรเชียงรายเชียงใหม่ตากประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีแม่ฮ่องสอนระนองราชบุรีในการทำงานประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ทั้งทหารปกครองสาธารณสุขด้วยการยึดมาตรการและแนวทางปฏิบัติการป้องกันโรคตามคำสั่งของสบคอย่างเคร่งครัดค่ะขณะเดียวกันก็ต้องเพิ่มความเข้มงวดตรวจสอบป้องกันการหลบหนีเข้าเมืองตามช่องทางต่างๆทั้งที่เปิดอย่างเป็นทางการและช่องทางธรรมชาติตามแนวชายแดนสืบสวนหาข่าวดำเนินคดีกับขบวนการลักลอบนำแรงงานต่างด้าวเข้าประเทศและขยายผลไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องทุกรายค่ะ